สวัสดีครับเพื่อนชาวเฟซบุ๊กท่านครับ ตอนนี้ผมอำพรเจริญมีรถยูโร สี่สิบแปด แรงมานำเสนอหนึ่งคันครับ ตัวนี้เป็นรถยูโร สี่สิบแปด แรงมีใบมีดด้านหน้าแล้วก็มีผานหลังนะครับนะผานหลังนี่เอาเป็นผานหกก็ได้ผานห้าก็ได้นะครับ ตัวนี้ สี่สิบแปด แรงครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทต่อรองได้ส่งฟรีให้ สามร้อย กิโลแรกมีค่าแนะนำให้ ห้าพัน บาทครับตัวนี้ครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทยังต่อรองได้นะครับนะท่านใดสนใจก็โทรมาคุยกันได้ครับผมอำพรไปเดินยินดีต้อนรับทุกท่านครับนะครับสภาพก็โดยรวมก็แบบนี้นะครับ เมื่อกี้ผมลืมดูสะดือว่ามันปั่นหรือเปล่านะครับย้อนไปดูหน่อยนะครับ ทีนี้ก็ไม่มีรอยปั่นเหมือนกันนะครับนะครับไม่มีรอยปั่นเลยเหมือนกันตัวนี้รถมาจากไร่ครับท่านใดสนใจก็โทรมาคุยกันได้ครับ ผมอำพรพาเจริญยินดีต้อนรับทุกท่านครับนี่ครับ เราบ้านร้านเราตั้งอยู่สายท่ามะเขือกำแพงเพชรครับ มีรถให้เลือกมากกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบคันครับนี่ครับเบอร์โทรก็ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก ห้า ห้า เก้า เจ็ดครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ห้า สอง สาม เจ็ดนะร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์ที่เก่านะครับนะโอเคลองขับดูครับไปเลย เอายาวไปก่อนครับหนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาคุยกันได้นะครับนะผมอำพรไปเลยยินดีต้อนรับทุกท่านครับมีค่าแนะนำให้ ห้าพัน บาทตัวนี้มีใบมีดด้านหน้าแล้วก็มีผานหลังนะครับ โอเคถอยยาวไปเลย ครับยูโร สี่สิบแปด แรงครับตัวนี้ครับขับเคลื่อนขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับท่านใดอาจจะไม่รู้เนาะตัวนี้คือขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ผมจะรีวิวทุกคันมักจะขับเคลื่อนสี่ล้อหมดครับรถที่นี่ครับนี่ครับยังล้างอยู่ก็มีนะครับนี่ครับยังล้างอีก สามสี่ คันรถแถมเข้ามาใหม่ครับ โอเคพอขับวนอีกทีช่างรวม ช่างรวม ขับวนวนวน เดี๋ยววนเขาวนให้ดูครับ เมื่อกี้รถลูกค้าออกไปแล้วครับตอนนี้เราวนได้แล้วครับ เอาเลยวนครับวนดู เมื่อคันก่อนมันมีรถลูกค้าจอดอยู่นะครับนะ คันนี้ไม่มีแล้วอันนี้เราวนได้แล้วครับ เดี๋ยววนไปครับวนไปถอยไปครับถอยไป แบบเขาล้างมันแฉะหน่อยนะครับ ไม่อยากจะเหยียบน้ำครับมันเปื้อนเกียจล้างใหม่ โอเคพอ